ป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกสวัสดีค่ะ มาชมสวนน้อยๆกับป้าค่ะ ดูดอกแคแตกกิ่งแตกก้าน แล้วก็มีดอกค่ะ มีดอกแล้วนี่ มีทุก ข้อทุกกิ่งค่ะ สามถุงค่ะ สามถุงปุ๋ย เอ้ยไม่ใช่ถุงปุ๋ย ถุงอาหารหมู ที่ป้าซื้อมาปลูกเนาะ ถุงละห้าบาท นะคะ แต่ ต้นอันนี้ป้าเพาะเองค่ะ ต้นแคป้าเพาะเอง แต่ถุงถุงเนี้ยถุงละห้าบาท เนี่ยค่ะ มาชมสวนน้อยๆสดชื่นสดชื่นยามเช้าค่ะ สวนครัวน้อยๆ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็ยังไม่เคยเห็นสวนครัวน้อยๆของป้าเนาะ เพื่อนเก่าก็ได้เห็นกันประจำ ป้าก็อัปเดต ให้ชมอยู่อย่างนี้แหละค่ะ สวนครัวน้อยๆของป้า ปลูกไว้เก็บกินประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ได้รดน้ำเช้าเย็น ก็ทำให้มีความสุขสดชื่นค่ะ ผ่อนคลายค่ะ ทำให้หายจากการซึมเศร้าได้นะคะ แบบว่าคนแก่อยู่บ้านเงี้ยค่ะ งอมเหงา ปลูกผักรดน้ำผัก ดูการเจริญเติบโตของพืชผัก ดูเพี้ยดูแมลงไปค่ะ ถ้าดูสภาพไม่ไหวคือแบบ มันเป็นโรคหรือมันเป็นเพี้ยเป็นอะไรอย่างนี้ก็ถอนทิ้งไป ค่ะ ถอนทิ้งไป ค่ะ ก็ดูแลไปตามอาการเนาะพืชผัก พืชผัก นะคะ นี่หอมแบ่ง ที่ป้าบัวปลูกใส่กระถางไว้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นบล็อกโคลี่ค่ะบล็อกโคลี่ปีนี้ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ทุกปีป้าปลูกนี่โอ้ยกินไม่หวัดไม่ไหวทั้งกินทั้งขาย อันนี้คะน้าเคียวไร้ใบค่ะ <laughs> พูดเล่นนะคะโดนหนอนกินค่ะมันก็เลยไม่มีใบ ก็เลยกลายเป็นคะน้าเคียวไร้ใบ ค่ะแต่ต้นเขาทนมากค่ะเนี่ยลำต้นหรือรากของเขาเนี่ยทนและแข็งแรงมากค่ะ เนี่ยค่ะ มีอะไรป้าก็มาปลูกเพิ่มเรื่อยๆค่ะ เพิ่มเรื่อยๆอันนี้สาระเนปักชำด้วยยอดค่ะเนี่ยค่ะด้วยยอดของเขาแบบเนี้ย ตัดแบบนี้แล้วก็ปักชำเอาไว้ในร่มค่ะ ไว้ในร่มแต่นานมากค่ะเนี่ยตั้งแต่หน้าฝน ป้าก็เฝ้าดูเฝ้าถนอม ถนอมกล่อมเกี้ยงเหมือนกล่อมเกี้ยงเหมือนลูกเล็กเด็กแดง อันนี้หอมแบ่งค่ะ หอมแบ่งป้าบัว ปลูกไว้ปลูกทิ้งไว้ อันนี้บอนสีซื้อมาต้นห้าบาทหม้อนึ่ง ไฟไหม้ไฟไหม้ตูดรั่วค่ะก็เอามาปลูกนี่เนาะบอนสีเนี่ยค่ะ ทำไป ทำไป อยู่บ้านเลี้ยงหลานปลูกผัก อันนี้ เมื่อก่อนปลูกใส่ กระถางเล็กๆแบบนั้นค่ะก็เลยป้าเลยรื้อเอามาปลูกรวมกันเลยเนี่ยค่ะกำลังกำลังแตกตะมุตะมิเนี่ยค่ะ บอนสี มาดูอ่า ตั้งโอป้าปลูกเมื่อวานนี้เห็นไหม เป็นเออ เอาซะเอะแซะและเอาซะเอะแซะก็คือความสดชื่นเนาะไม่หุงไม่เหี่ยวเลย ไม่เหี่ยวเลยสดชื่นค่ะแล้วเมื่อเช้านี้ แกงจืดผักกาดขาวนี่มาแอบตัดไปละ แอบตัดไปละนี่นี่แอบตัดไปละคือกินได้เรื่อยๆเลยนะคะคือปลูกไว้นี่เนี่ยค่ะ เนี่ย มาแอบตัดไปละ คือเราปลูกแบบเนี้ยเขามีใบให้เราออกใบใหม่ขึ้นมาใบเก่าเราก็กินไปค่ะ กินได้แล้ว <laughs> ปลูกไปกินไปเนี่ยค่ะ สวนครัวน้อยๆป้าบัว มาชมด้วยกันนะคะ ความสดชื่นค่ะ สดชื่นยามเช้าไปส่งหลานมาแล้วทำคลิป สักหน่อยไปส่งน้องมินจูน้องฟอร์จูนขึ้นรถไปละไปโรงเรียน อันนี้คือหอมแบงค่ะหอมแบง ก็เดินมาก็มาเซาะขี้ตาเซาะขี้ตาหอม เซาะขี้ตาหอมคือทำยังไงนี่ก็ลอกใบกาบใบเก๋อย่างเงี้ยออกนี่เราก็ได้สองต้นเลยเห็นไหม จากต้นเดียวเราก็ได้สองต้นละนี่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 ลอกออกแบบนี้ค่ะ นี่ถ้าไม่ลอกนะเขาเจอแดดเจออะไรนี่มันก็รัดค่ะรัดต้น นี่ นี่ ได้แล้ว เนี่ยค่ะมาลอกออกเรื่อยๆค่ะ หอมแบง เนี่ยค่ะป้าก็ใช้วิธีด้วยการถ้าเอาไปทำกับข้าวป้าก็ใช้วิธีอย่างเงี้ยเนาะ ลอกลอกใบที่มีกลแบบเนี้ยเนี่ยค่ะ ไปทำกับข้าว บ้านนอกเราจะไม่นิยมถอนทั้งกอค่ะเราจะไม่นิยมถอนทั้งกอเราจะกินกันแบบนี้ นะคะ นะคะเป็นการ เซาะเอาใบ แก่ใบเก่าออกค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ผักชีลาวค่ะ ผักชีลาวเมื่อวานนี้ก็แกงไก่ใส่กวางตุ้ง ก็มาถอนไปใส่แล้วค่ะถอนไปใส่แกง เนี่ยค่ะได้ถอนไปกินสามรอบละเนี่ยค่ะป้าก็เสริมด้วย เนี่ยค่ะขี้ไก่เก็บ เนี่ยค่ะบำรุงเขานะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรบ้างเพื่อกระตุ้นเขาไม่งั้นเขาจะเหลืองแคะแกนค่ะไม่กรอบ คือก็บำรุงเขาบ้างค่ะเนี่ยค่ะ ก็ถอนเนาะถอนเอาแบบที่ว่า ต้นเล็กไปปล่อยต้นใหญ่ไว้ให้งามค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นผักชีป้อม ผักชีป้อมของป้าบัว อันนี้โตช้านะคะ ถ้าปลูก ปลูกถูกจังหวะก็ได้ ถ้าไม่ถูกจังหวะก็ไม่ได้ ไม่ขึ้นเลย ค่ะ แล้วกว่าจะโต โตช้าค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ ป้าก็เอานี่ค่ะ ขี้เก็บขี้ไก่ปุ๋ยมาใส่เร่งเขา ปุ๋ยสูตรสิบห้า เขาเรียกว่าสูตรเสมอเนาะ คนบ้านนอกเขาว่าสูตรเสมอ ใส่ เพื่อบำรุง ใส่เยอะก็ตายนะคะ นะคะ อันนี้มันมีสูตรสิบห้าด้วย แล้วก็ สูตรปรับสภาพดินด้วย นะคะ อันนี้ก็ ผสมกัน ผสมผสาน มีต้นหอม มีผักชีใบเลื่อยค่ะ อันนี้ก็มีแต่ผักชีใบเลื่อยค่ะ บำรุงไปละ ใส่ขี้ไก่ขี้เก็บใส่ปุ๋ยไปละเนี่ยค่ะ บำรุงไป อันนี้เป็น อันนี้อะไรนะ ผักคุณเลิศค่ะ อันนี้ยังไม่ได้เอาขี้ไก่ใส่นะคะ ดินเขาก็จะยุบจะไหลออกเนาะ มาดูปุ๋ยหมักป้า ฟางหมักฟางกับ ขี้เกบขี้ไก่อยู่ข้างล่างค่ะ ป้าไปสั่งขี้วัวเขาไว้ละ ไม่ได้สักทีเพราะว่าเขา อ่า เป็นอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่า ได้ยินข่าวว่าพ่อบ้านเขาเนาะโดนวัวชน ชนตัวผัวเขานั่นแหละ เขารักษาผัวเขาอยู่แล้วเขาตากขี้วัวได้ขนาดไหนก็ ก็ ไม่รู้สั่งเขาไว้สิบลูก ว่าจะเอามาเทใส่นี่แหละค่ะ เทใส่ ฟางนี่แหละ ก็ไม่เห็นเขาโทรมาสักที เนี่ยค่ะ วันนี้ก็พาชมสวนครัวน้อยๆของป้าเนาะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดู นี่ เราปลูกใส่กระถางใส่วงล้อนี่คือ จะระบายน้ำดีค่ะ จะระบายน้ำดี ถ้าฝนตกลงมานี่ก็เขาก็จะแห้งเร็ว ไม่แฉะเนาะ นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆเนาะ พี่น้องที่แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็ รบกวน กดติดตามและกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ คลิปนี้ป้าขอขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ